คือหนูทานยาลดความอ้วนมาแล้วใจมันสั่นแต่ตัวเนี้ยจะไม่เกี่ยวกันเลย
อ๋อไม่ใช่เลย ตัวนี้มันจะไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมันเป็นไปตามธรรมชาติเลย เพียงแต่แค่ทำให้ระบบธรรมชาติของเราเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับระบบประสาทในร่างกายปลอดภัยค่ะ
อ๋อ แล้วถ้าหากหนูตั้งเป้ากับน้ำหนักว่าหนูอยากลด10กิโลถ้าหากหนูได้ตามเป้าแล้วหนูจะต้องหยุดตัวนี้ไหมคะ
พอได้แล้วเราอาจจะลองหยุดบ้างดูก็ได้ ว่าเรายังสามารถควบคุมตัวเราเองได้ดีไหมพฤติกรรมที่เราสะสมควบคู่กันมา แล้วเราก็พยายามคุมอาหารเองด้วยออกกำลังกายเองด้วย แล้วเราได้ผลแล้วอย่างที่เราต้องการวางไว้
ค่ะ
เราจะหยุดตัวนี้ชั่วคราวก็ได้ แต่เมื่อใดที่เราเริ่มสังเกตตัวเราว่าเอ๊ะเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีละเราก็กลับมากินต่อได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพื่อให้หนูประสบความสำเร็จในการควบคุมน้ำหนักตัวช่วยที่เราบอกแล้วก็คือตัวส้มกาซิเนียสูตรซูเปอร์ไฮโซให้หนูไปลองทานดูนะคะ2ซองก่อนอาหารมื้อหลักนะคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ4 อาทิตย์น้ำหนักหายไปเท่าไหร่คะ
4.8 กิโล
เป็นไขมันทั้งหมดเลยด้วย 4.8 กิโลเก่งจังเลยเนาะสามารถเฉือนเหมือนเฉือนออกเลยเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์ดีใจมากค่ะ ค่ะอาจารย์
เก็บกล้ามเนื้อได้ด้วยกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาเป็น
ค่ะ
64.5% ของน้ำหนักตอนนี้คุณเปิ้ลดูแลตัวเองยังไงมั่งไหนลองเล่าให้ฉันฟังหน่อย
แต่ทุกวันนี้ทานส้มกาซิเนียวันละ3มื้อเลยนะคะก่อนอาหารเช้ากลางวัน่เย็น
ส้มกาซิเนีย ค่ะ อ๋อใช แล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหม
ไม่เลยค่ะอาจารย์
แล้วก็คุมอาหารเป็นยังไงบ้างยากไหม
ใหม่ๆยากค่ะแต่ตอนนี้ชินแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่เน้นเป็นเนื้อสัตว์กับผัก
ใช่ค่ะเน้นเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ผัก
ออกกำลังกายเป็นยังไงบ้าง
นานๆออกทีค่ะ
นานๆออกทีโอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างของคนที่ใช้ตัวช่วยเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ3ซองต่อวันออกกำลังกายน้อยแต่ขณะเดียวกันก็คุมอาหารด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้วางเป้าหมายยังไงอีก
ขออีก5กิโลลงไป
เอา59กิโล5 โลเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ทำให้ได้ค่ะต้องทำได้
ทำได้ไหม ถ้าอย่างนั้นเราจะแนะนำว่าถ้ามีเวลาพยายามสร้างนิสัยในการออกกำลังกายให้ติดอาจารย์ว่าถึงได้สบายๆเลย5โลทันวันมีอะไรอยากถามอาจารย์อีกไหมมีแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อยากจะขอบคุณอาจารย์มากกว่าค่ะที่ให้คำแนะนำ
อ๋อยินดีค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ